สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง
สวัสดีค่ะ แจ็คสปายเดอร์ค่ะ
วันนี้พามากินยำหมูยอ
ยำหมูยอกุ้งสดสดสดค่ะ
ก็สดพอละลางแล้วดิ
แมนค่ะกุ้งสด สดแบบสดเราก็แกะเองค่ะ
อืม เอาบ่หลายเนาะ
<laughs> สดจริง ค่ะ
ใส่เลยครับพี่น้องมาลุย
ค่ะมากินข้าวน้ำกันค่ะ
อืม
สดแห้งพี่น้อง
อืมรายการครับ ร้านนี้แซ่บอยู่ครับ อืม โอ้ ตัวเน้นๆเลยพี่น้อง
กุ้งกับแบบ แซ่บค่ะ
ทั้งหมูยอทั้งกุ้งเน้นๆไปเลยครับมื้อนี้
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบทั้งนอกกรอบทั้งใน ชิมข้าวโพดครับ อืมรายการวะ
หวานนะข้าวโพด
อืม เขากับน้ำปลาร้าครับ อืมหอมกับหวาน โอ้ย
อยู่แห้ง
แซ่บ ครับ
พี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะ สดพร้อม
อืมของมักเพิ่นนี่ เอ้ย อือหือฟินหายไปดิ
สะแม่นฟินแบบฟิน
นี่ก็ฟินในกันครับนี่
หวานไหมวะ
อืม
เผ็ด เผ็ดแต่กระแสบเนาะ ที่แรกคิดว่ากุ้งอ่ะมันมันจะคาวด้วยแต่ว่ามันก็บ่คาว
ข้าว
ใช่
ข้าวเดียวเมิด
อืมว่าไป เออหอนทั้งเผ็ด และสชีวิตเนาะ ยังน้ำท่วมเลย
มันน้ำท่วม
กุ้งต้องแห้ง
ม่วงผสมสม อืม
เฮ้ยว่าหมกม่วงสมติ ถ้าข้าวเขาเอิ้นว่าหมกม่วงหวานมันก็หวานนั่นแน่
หอมแดงเน้นๆครับ ข้าวโพดมันดูข้าวโพด
ไม่รู้ อืมอืม เอาชอบกินกุ้งเหรอ
อืมแพ้กุ้งครับ
แต่ว่าเราแพ้เธอนะ
อืม ส้ม
ต้องมองจ้ะ
อืม
ดับข้าวได้
สุดป่ะ พี่น้องมาไว้แล้วครับผมมาสู่ละ
ไม่อ่อนแอ
อืม คุณนะ
ครับ
ข้าวเนาะ ข้าวแห้งอยู่เขาว่า
นะ
ข้าวเดียวมันแห้งอยู่
ความหมักอ่ะ
อืมคุณนะแจกตัวมันจะบาทไปดิ
อืม
อืมคุณนะ
เอาคือเขาว่าเขากันตามปีปันคุย
เอาละเนาะ
นะ
คลิปนี้ครับพ่อสามีนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขอโทษอภัยพี่น้องหลายๆครับที่ปรับปรุงเพื่อให้พี่น้องเห็นคลิปดีๆคลิปหน้าต่อไปคลิปนี้พ่อสามีสวัสดีครับ